สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะ เป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เอ๊ะเสื้อกันฝนตัวนี้อุ๊ยยังใส่ได้เก็บไว้ใส่ปีหน้ากันแล้วกันนะเสื้อกันหนาวนี่ก็ใส่ได้ใส่เลยดีไหมอ่ะ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับบีกมลาสนะคะกำลังเคลียร์ตู้เสื้อผ้าค่ะอากาศเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ต้องเปลี่ยนถูกต้องไหมล่ะคะสายแฟชั่นอย่างเราเนี่ยก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าเอาไว้ค่ะแต่เนี่ยเสื้อกันหนาวกำลังลังเลอยู่นะคะว่าจะใส่เลยดีไหมคะเนี่ยเพราะรู้สึกว่ายังเย็นไม่ค่อยสะใจเลยอะค่ะและแต่ละพื้นที่พรุ่งนี้จะหนาวเย็นได้แค่ไหนเดี๋ยวไปดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะพรุ่งนี้ภาคเหนือตอนเช้าตื่นมาได้สัมผัสอากาศเย็นๆค่ะแต่อาจจะมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศายอดดอยหนาวต่ำสุด 9-15 องศาค่ะภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศายอดภูหนาวเย็น 12-16 องศาภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าต่ำสุด 21-25 องศาสูงสุด 31-33 องศาภาคตะวันออกฝนตกเล็กน้อยบางแห่งตามแนวชายฝั่งทะเลอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝนตก 70% ของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากครอบคลุมเกือบทั่วทั้งภูมิภาคบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลคลื่นสูงกว่า 2 เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาสูงสุด 32-34 องศาค่ะ เฮ้หรือว่ายังไงดีเนี่ยแต่มันก็น่าจะใส่ได้แล้วนะหรือเสื้อกันฝนก็ต้องเตรียมไว้หน่อยก็ดูเหมือนว่าบางพื้นที่จะมีฝนตกโอ๊ยเอาเป็นว่าเตรียมไว้ทั้งหมดนี่แหละค่ะนะคะเดี๋ยวตัวนี้คงได้ใส่เลยเดี๋ยวไปเตรียมเสื้อผ้าต่อลาเลยนะคะสวัสดีค่ะเอ๊ะตัวนี้มันไปอยู่ที่ไหนมานะเราไม่เห็นตั้งนานแล้วเคยซื้อไว้ด้วยเหรอเนี่ย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ